อยู่กันที่ Gotemba Premium Outlet แหล่งช้อปปิ้งขวัญใจมหาชนคนชอบช้อป
เป็นบริเวณ Hillside นะคะ เป็นในส่วนของ outlet ที่เพิ่งเปิดใหม่เนาะถึงแล้วนะคะ ร้านชำของสาวแซบนะ และนี่เขาก็มีการจำลองเต็นท์นะคะ มันน่ารักเสียงสองขึ้นมาทันที มีขายเฉพาะจังหวัดที่ฟูจิอยู่ อาตามิโอซากานะ เอาอันนี้ก่อนนะ อันนี้อุนิปาคิเมไดมิกกี้เฮาส์ก็อยู่ตรงนี้นะ รองเท้าคู่แรกในชีวิตสายสปอร์ต
เนี่ยตาลายสุดๆ
ฮาโกเน่ free pass อยู่แล้วนะ ก็เอาไปซื้อคู่กันก็จะได้รับส่วนลด
สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุง คลิปนี้ก็เป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้พวกเราก็อยู่กันที่ Gotemba Premium Outlet แหล่งช้อปปิ้งขวัญใจมหาชนคนชอบช็อปที่ห้ามพลาด ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วตามพวกเราไปกินไปช็อปและไปชมกันต่อในคลิปได้เลยค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ Hillside นะคะ เป็นในส่วนของ outlet ที่เพิ่งเปิดใหม่เนาะ ก็มีร้านค้าหลากหลายมากมายหลายแบรนด์เลยค่ะ โอนิซึกะไทเกอร์ก็มีนะคะ ตอนนี้นะคะสาวแซบก็อยู่บริเวณ Hillside นะคะ ก็เป็น area เปิดใหม่ของ Premium Outlet นะคะโกเทมบะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่พูม่ากันนะคะอันนี้เป็นช็อปขวัญใจสายสปอร์ตนะคะ มาอย่างยาวนาน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านในเนี่ยเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ก่อนเข้าร้านนะคะ ก็ล้างมือกันก่อนนะคะ
ภายในร้านพูม่านะคะ ก็มีทั้งเสื้อผ้าลำลอง สไตล์ street แจ็คเก็ต รองเท้า กระเป๋า ทั้งของผู้ชายและผู้หญิงและของเด็ก มีให้เลือกมากมายจริงๆค่ะ เข้ามาเดินในร้านแล้วเนี่ยตาลายสุดๆไปเลย ซึ่งสินค้านะคะ เขาก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามแต่ฤดูกาลค่ะ เชื่อว่าสายช้อปปิ้งที่เป็นสายออกกำลังกายหรือสายสปอร์ตนะคะ ต้องชอบแน่ๆ ตอนนี้ขอสาวแซ่บไปช็อปก่อนนะคะ
นี่นะคะก็เป็นในส่วนของ Hillside นะคะ เป็น area ที่เพิ่งเปิดใหม่เนาะ ก็มีหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ ทั้งแบรนด์เครื่องกีฬา แบรนด์ร้านอาหารนะคะ Zwilling นี่ขายพวกเครื่องครัวเนาะ อันนี้นะคะ Under Armour ก็ถ้าใครชื่นชอบนะคะ ลองมาดูมีแบรนด์กีฬาหลากหลายแบรนด์เลยเนาะ ปกติเรามาเราก็มาซื้อพวก outdoor นะพี่ยก Hillside นี่คือกว้างจริงๆนะคะ เขาก็มีโซนของกินด้วยนะคะ ชื่อว่าอิทาดากิเทเรสนะ ขึ้นไปชั้นบน ก็รวมร้านอาหารหลากหลาย แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นลาดูเล่นะคะ เป็นคาเฟ่เนาะ มาเปิดแล้วก็อยู่กับลิ้นช็อกโกแลตนะคะ อ๋อใครชอบก็แวะมาได้ค่ะ นี่นะคะอันนี้มาเอาใจสายกิจกรรม outdoor นะคะ ก็มีหลากหลายร้านเลยนะ มีหลากหลายแบรนด์เลย แต่ว่าวันนี้สาวแซ่บจะไปที่ชัมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาอยู่ตรงไหนนะ ไปกันเลย นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซน item หรือว่าแบรนด์ที่เป็น outdoor นะคะ ก็มาอยู่รวมกันตรงนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโคลัมเบียนะคะ New Balance แอล แอล Bean นะคะ โอ้ มี The North Face ด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นโซนกีฬานะคะ ไม่ไม่ได้มีแค่เพียงเอ่อ outdoor อย่างเดียวนะคะ พวกกอล์ฟต่างๆ ก็ตรงนี้ก็มีด้วย มีทั้งของผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ ร้านเป้าหมายของสาวแซ่บอยู่ข้างหน้านี้เองนะคะ ร้านชำถึงแล้วนะคะ ร้านชำของสาวแซ่บนะคะอันนี้ก็เป็นแบรนด์ outdoor นะ ที่ใครเป็นสายแคมปิ้งนะคะ แล้วก็ชอบความตะมุตะมิต้องนึกถึงแบรนด์นี้นะคะ ที่ Premium Outlet Gotemba เขามีด้วยนะ ตรงนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ก่อนเข้าร้านนะคะ ทุกคนต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ โลโก้น่ารักอ่ะ และนี้เขาก็มีการจำลองเต็นท์นะคะว่าในทั้งหมดเนี่ยเขามีเครื่องของแบรนด์นี้มีอะไรบ้างอยู่ข้างในน่าสนใจมาก โอ้ยอยากละลายซับเลยทุกคน อันนี้ก็เป็นโซนแบบพวกเสื้อผ้าต่างๆนะคะ นี่ก็มีตั้งแต่เก้าอี้นะ น่ารักตะมุตะมิ มีเซตจานนะคะ โอ้ยเห็นแล้วละลายละลายละลาย อันนี้เป็นแบบเสื้อ outdoor เนาะ ถ้าเพื่อนๆที่เมืองไทยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันนักนะคะ แต่ว่าถ้าใครมาแคมแคมปิ้งที่ญี่ปุ่นหรือว่าต้องการหาเสื้อที่ใส่สำหรับเมืองหนาวนะ แบรนด์นี้ก็น่าสนใจค่ะ เขาทำได้น่ารักดี อันนี้น่าจะกันฝนได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเป้ต่างๆ เนี่ยสาวแซ่บสนใจอันนี้ Gore-Tex นะ ด้านในคือแบบมันดูอุ่นๆ แล้วก็ถ้าช่วงไม่หนาวอ่ะ เราก็เหมือนรูดซิปแล้วก็เอานี้ออก แล้วก็ใส่แต่ข้างนอกได้ เออ อันนี้น่าสนใจค่ะสงสัยเราจะเสียทรัพย์ที่นี่แหละ และนี่ก็เป็นบรรดากระเป๋าทั้งหลายนะคะ ก็เอาไปใช้แบบในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะ อันนี้แบบเหมือนใส่พวกคอมได้ มีหมวก โอ้ย น่ารัก น่ารัก นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เกียร์ของเขาทั้งหมดนะ สีสันมันก็จะแบบดูสดใสหน่อย จะไม่ทึม จะไม่อึมนะคะ สีรุ้งก็มี ตัวนี้น่ารักมาก นี่นะคะ ใครที่ชอบสีสันจัดจ้านนะคะ ตัวนี้เลยน่ารัก อันนี้ก็เป็นเสื้อที่ใส่ในประจำวัน เขาจะมีโลโก้เนี้ยอยู่ที่กระเป๋าเสื้อ คือแบบน่ารักมาก เสียงก็จะเป็นเสียงสองขึ้นมาทันทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนกระเป๋าเนาะ เป็นพวกเกียร์ทั้งหลายสาวแซ่บก็ชอบ มันน่ารัก มันน่ารัก เสียงสองขึ้นมาทันที นี่นะคะ เขาก็จะมี display แบบเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่าแต่งยังไง ส่วนด้านในนี้คนแน่นมากนะคะ ตรงนี้ก็น่ารักมากเลยนะคะ มีมาสคอตของแบรนด์ด้วยนะ ใครที่ชอบ วิ่งวิ่งนะคะ สาวแซ่บอะชอบของที่อยู่ด้านในเต็นท์นะ น่ารัก ตรงนี้ก็เป็นพวกเกียร์เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นของแบบสายรัดแว่นเอย เป็นพวงกุญแจเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือมีความน่ารักมาก อันนี้นะ กระทะน่ารักมากเลยอะ โอ้โห แต่หนักมากทุกคน หนักมากจริงๆ แต่สวยอะ ดีไซน์แบบ เอ้ย อยากได้ <laughs> พูดไปแล้วก็บ่นตัวเอง ของเด็กๆก็มีด้วยนะคะ นี่น่ารักมากเลย มิกกี้เฮาส์ก็อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวสาวแซ่บจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมมิกกี้เฮาส์กันนะคะ ตอนนี้นะคะสาวแซ่บก็อยู่บริเวณหน้าร้านมิกกี้เฮาส์นะคะ ตามสัญญาที่บอกว่าจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูรีวิวกันนะคะ พอมาถึงแล้วต้องล้างมือก่อนนะคะ ร้านนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นขวัญใจคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ เพราะว่าเขามี item ตั้งแต่ baby born นะคะ ตั้งแต่เด็กแบเบาะไปจนถึงเด็กโตนะคะ ก็มีสินค้าต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวนะคะ รองเท้าต่างๆ ของ Mickey House เนี่ยได้ถูกกล่าวขานว่าเป็นรองเท้าคู่แรกในชีวิตนะคะ ก้าวแรกของน้องๆนะ ก็มาดูได้นะคะ เขาก็จะมีความน่ารักตะมุตะมีนะ มีไซส์เล็กไซส์น้อย แล้วก็มีเป็นพวกกางเกงซับปัสสาวะนะคะ มี item เยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นพวกของเล่นก็มี อันนี้พวกเป็นเป้นะคะ ที่คุณแม่ใช้ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นพวกเซตเนาะ เซตของเด็กๆน่ารักอะ ไว้แบบป้อนทานข้าวนะคะ อันนี้เป็นแบบพวกชุดหมีเนาะ อันนี้ก็คือเป็นพวกเป้นะคะ เวลาคุณพ่อคุณแม่มาที่ญี่ปุ่นก็ชอบมาหาซื้อกันนะคะ ลองมาดูได้ค่ะที่ Premium Outlet มีด้วย อันนี้ก็เป็นเซตของเด็ก baby เลย น่ารักมากนะคะ เป็น baby gift นะคะ นิยมให้กันในเวลาแรกเกิดนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแก้วนะคะ Tumbler Limited เฉพาะที่ฟูจิซังนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อได้นะที่ Starbucks Premium Outlet Gotemba นะคะ สาขาอื่นไม่มีขายนะ มีขายเฉพาะจังหวัดที่ฟูจิอยู่ ก็มีที่คาวากุจิโกะก็มีที่เอ่อสองจังหวัดยามานาชิกับชิซุโอกะค่ะ มาแล้วนะคะ เมนูข้าวหน้าปลาดิบนะคะ คินเมได จากร้านที่มีชื่อว่าอาตามิโอซากานะโชคุโดนะคะ เสียงดังมากในร้าน สาวแซ่บสู้ไม่ไหวแน่ๆนะคะ อันนี้เป็นปลาคิเมได เป็นปลาที่มีชื่อเสียงมากของจังหวัดชิซุโอกะนะคะ วันนี้เราก็มากินกันที่ Premium Outlet นะคะ วิธีการกินเขาก็จะมีวิธีการกินได้ทั้งหมด สาม แบบนะ ได้มาแล้วนะคะ นี่เป็นเมนูเขาเรียกว่าเมนูท้องถิ่นนะคะ ถ้าใครที่มา Premium Outlet นะ ที่โกเทมบะต้องมาลองนะคะ เมนูนี้เนี่ยก็ใช้ปลาคิเมไดนะคะ ซึ่งเป็นปลาที่มีชื่อเสียงมากในจังหวัดชิซุโอกะนะคะ วิธีการกินของเขาก็มีด้วยกัน สาม แบบนะคะ ก็เขามีโชยุมาให้นะคะ กินกับโชยุ แล้วก็มีกินกับอันนี้เป็น เอ่อ อันนี้เป็นขิงนะคะ เป็นขิงที่มากับคอมบุนะคะ แล้วก็มีทาเละค่ะ อันนี้เป็นแบบทาเละที่กินกับ เขาบอกว่ากินกับปลาโดยเฉพาะเป็นทาเละงานะคะ และร้านนี้มีความใส่ใจมากเลยอ่ะ เขารู้ว่าเราเป็นคนต่างชาตินะคะ ก็เขาก็มีเขียน อันนี้เป็นลายมือเขียนเองนะ เขียนว่า thank you ก็คือขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวสาวแซ่บจะเริ่มรับประทานแล้วนะคะ เริ่มจากอันแรกนะคะ อันนี้เป็นโชยุนะ เขาบอกว่าให้เทใส่ในถ้วยก่อน แล้วก็เทลงไป เขาจะมีการซ่อน เรียกว่าอะไรอะ ซ่อน ซ่อนวาซาบินะ อยู่ตรงนี้ นี่นะคะ เราก็วาซาบิแบบละลายไปแบบนี้นะ ตัวถ้วยเขาเนี่ยมันจะมีความขรุขระนิดนึง เพราะว่ามันเอาไว้แบบขูด ใส่ไปเท่านี้ก่อน แล้วก็เขาบอกว่าให้ราดนะคะ ราดบน ราดบนนี้เลย สาวแซ่บราดแล้วนะทุกคน ในนี้เขาก็จะมีปลาคิเมได มีอูนิ แล้วก็มีอิคุระนะคะ อืม น้ำลายไหล กินแล้วนะ เอาอันนี้ก่อนนะ อันนี้อูนิ จะอร่อยไหมนะ หืม อูนิหวานอ่ะ หวานมาก อันนี้สองนะ อันนี้กลัวหกมาก อันนี้ไข่ปลาอิคุระ ไม่ใหญ่มากนะ ไข่ปลาอิคุระธรรมดา แต่ว่าอูนิเมื่อกี้อร่อย ต่อมานะคะ มีสาวแซ่บจะกินปลาคิมเมไดนะคะ เป็นปลาท้องถิ่นนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะกินกับทาเละนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นทาเละที่กินเฉพาะของปลาคิมเมไดนะอู้อ๋อกลิ่นมันเป็นแบบงานะคะ นี่เราจะลองกินดูว่าเป็นเยี่ยงไรนะคะ กินแล้วนะทุกคน อืม อร่อย หวาน คือโดยลำพังของตัวปลาคิเมไดอะ เนื้อเขาจะเด้ง แล้วเขาจะหวานอยู่แล้ว แต่พอมากินกับงา เออ มันเป็นรสชาติที่แปลกเราไม่เคยกิน แล้วมันก็ทำให้แบบหวานมากยิ่งขึ้นค่ะ ให้สาวแซ่บไปกินก่อนนะ
ถ้าเรามาจาก Outlet นะคะ Premium Outlet Gotemba เนาะ ก็ให้ไปขึ้นรถ Shuttle Bus นะคะ ที่ป้ายหมายเลขหนึ่ง ตรงหน้า Outlet เลยนะ หน้าปลาด้านะคะ พอขึ้นรถ Shuttle Bus มาแล้วเนี่ย เราก็มาลงที่ป้ายนี้นะคะ มีชื่อว่า Tome Interchange Station นะคะ
นี่นะคะ บริเวณนี้ก็คือ Highway Bus Station Gotemba นะคะ
ก็เป็นจุดที่เราจะต่อเพื่อขึ้นรถ Highway Bus นะคะ กับชินจูกุ แล้วก็จุด Interchange ตรงนี้นะคะ จุดรอรถบัสเนี่ย ก็มีห้องน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีที่รอด้านในนะ ในกรณีที่แบบฝนตกอากาศไม่ดีหรือว่าหนาวเนาะ เราก็สามารถไปรอด้านในได้นะคะ นี่จะพาเพื่อนๆมาดูนะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีที่ขึ้นรถบัสสองฝั่งเนาะ ฝั่งหนึ่งก็คือเป็น เจ อาร์ Express Expressway Bus นะคะ ก็ไปขึ้นด้านนู้น ก็ไปสถานีโตเกียวไปชินจูกุนะคะ แล้วก็ไปชิโซกะไปนาโกย่าได้ ส่วนฝั่งนี้นะคะ โอดาคิว ฮาโกเน่ Highway Bus เราจะขึ้นที่ฝั่งนี้นะ เขาจะไปสุดสายที่ชินจูกุค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้ Pass Hakone Free Pass นะคะ เพื่อนๆสามารถนำ Hakone Free Pass เนี่ยมาซื้อตั๋วรถบัสเนาะ เป็น เอ่อ โอดาคิว ฮาโกเน่ Highway Bus นะคะ นั่งกลับชินจูกุได้ แล้วก็จะได้รับส่วนลดด้วย ซึ่งปกติอ่ะ คนหนึ่งมันจะ หนึ่งพันหกร้อย เยนนะคะ แต่ถ้าเรามี Hakone Free Pass อยู่แล้วนะ เราก็เอาไปซื้อคู่กันก็จะได้รับส่วนลดนะคะ เหลือคนละ หนึ่งพัน เยนค่ะ ก็สะดวกมากมาย
ตรงนี้นะคะก็เป็นตารางเวลานะคะของรถบัสเนาะที่จะไปชินจูกุนะคะ ก็เขาจะมีตารางเวลาบอกนะคะ อันนี้เป็นของโอดาคิวนะคะ Highway Bus เนาะ เอ่อ เวลานะคะจะเริ่มตั้งแต่ตีห้าสี่สิบ ตัวสีฟ้าเนี่ยคือเป็นเลขชั่วโมงนะคะ ส่วนตัวด้านหลังเนาะ อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขนาทีนะคะ ซึ่งวันนี้สาวแซ่บจะนั่ง เอ่อ รถบัสที่ สี่โมงครึ่งนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงไปถึงชินจูกุค่ะ อันนี้ก็เป็นค่ารถบัสนะคะ ค่าเดินทางจะเห็นว่าจากโทเมโกเทมบะนะคะ ก็คือป้ายนี้เนี่ยไปถึงชินจูกุค่ารถก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เยนนะคะ แต่ถ้าเราใช้ ฮาโกเน่ฟรีพาสนะคะ เราก็เอาไปโชว์ให้กับคนขับรถ แล้วก็ซื้อตั๋วเราก็จะได้รับส่วนลดนะคะ เหลือ หนึ่งพัน เยนค่ะ นี่เป็นที่รอด้านในนะคะ ไม่ต้องกลัวฟ้าฝน แล้วก็ไม่ต้องกลัวขึ้นผิดฝั่งด้วยนะ เพราะว่าเขามีการแบ่งชัดเจนนะคะ ถ้าไปของ เจ อาร์ ก็มาด้านนี้ อ่า อย่างอันนี้ก็คือเป็นรถของ เจ อาร์ นะคะ อันนี้ไปนาโกย่า ก็เขาก็จะมาจอดตรงนี้แล้วก็ไปขึ้นรถได้นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็เป็นของ โอดาคิว ฮาโกเน่ ไฮเวย์บัส นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งนี้ค่ะ ด้านในนี้ก็มีที่กดน้ำนะคะ มีตู้กดน้ำต่างๆ สะดวกมากมาย
ตอนนี้พวกเราก็ขึ้นรถบัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยเมื่อนั่งเรียบร้อยแล้ว เราต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยค่ะ และนอกจากนี้เวลานั่งนะคะ เพื่อนๆต้องนั่งให้ตรงกับหมายเลขที่เราจองไว้ด้วยนะ
นั่งให้ถูกที่ด้วยนะอันนี้จอง
トランクの開け閉めとお手荷物の取り出しは
จองเอาไว้นะคะเก้า เอ บี
お客様ご自身でお願いします。
ภายในรถเนี่ยก็มีห้องน้ำด้วยสะดวกมากๆเลย และยังมีที่วางสิ่งของเหนือศีรษะ และที่วางกระเป๋าเดินทางในห้องเก็บของด้านล่างของรถบัสอีกด้วย ขอปิดทริปฮาโกเน่โกเทมบะของพวกเราไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ